ร่วมจัดไปโดยการบินไทย ไทยประกันชีวิต
กลับสู่เบรกที่ 4 ค่ะ กับรายการแชมป์ จัดไปเมื่อกี้นะคะพี่แชมป์เราได้เกริ่นๆกันไปบ้างแล้ว ที่บอกว่าเหตุนี้เลย ยิงกราด
ที่ไปยิงกราดแล้วก็ตายไป50กว่าคนเพียงแค่ไม่ช่อบชายชอบชายถูกไหมคือคนยิงเขามีความเชื่อว่าไม่ดีอันนี้ก่อนที่จะไปฟังว่านักจิตวิทยาคิดยังไงอะในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่า
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะพี่แชมป์
ชั่วกว่าชายรักชายอีก
ที่ไปยิงเขาตายอะเนาะ
คือ อย่างที่บอกอะครับผมว่าในสังคมที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องดูว่า ถ้าชายรักชายหญิงรักหญิง
ค่ะ
และเป็นคนดีและเขารักกันจริง
ก็โอเคก็โลกสวย
ก็ยังดีกว่าชายที่ไปตบตีผู้หญิงชายที่ไปทำร้ายผู้หญิงผมว่าโลกมันต้องมองแค่นั้นผมว่าใครก็ตามที่ไปตัดสินว่าชายรักชายแย่หญิงรักหญิงเลว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผมว่าคนแบบนี้ไม่ค่อยน่าคบ เพราะเป็นคนที่ตัดสินจากอะไรแบบ เพี้ยนๆอะ
เพี้ยนเพียนอาจจะเป็นความป่วยทางจิตหรือเปล่า
ความป่วยทางจิตแล้วก็การปลูกฝัง อย่างเวลาเราดูหนังฝรั่งเยอะคุณจะสังเกตไหมครับคนร้ายส่วนใหญ่จะเป็นรัสเซีย
บางคนไม่เปิดรักไง ค่ะ
เห็นไหม
อืม
โจรต้องเป็นคนผิวสี
อ๋อ
บางครั้งเราไปเสพตรงนี้เยอะๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม
เราก็จะไปคิดว่าคนผิวสีแย่รัสเซียเป็นคนแย่แต่จริงๆแล้วโลกของเราก็คือทุกประเทศที่ดีมีคนเลว
ค่ะ
ทุกประเทศที่ดูอาจจะไม่ดีก็มีคนดี
อืม
เราต้องดูเป็นกรณีกรณีเราจะไปสรุปไม่ได้ว่าประเทศนี้แย่
ค่ะ อืม
คนกลุ่มนี้แย่
ค่ะ
ชายรักชายแย่อย่างที่ผมบอกชายรักชาย
ไม่เกี่ยว
ดีก็มี
ใช่คนดี
ชายรักผู้หญิงชั่วก็เยอะ
อืม
หญิงรักหญิงคือทุกอย่างมันมีดีหมดมันไม่ควรจะไปกำหนดว่าใครจะต้องเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเป็นยังไงทางด้านของนักจิตวิทยาเขาวิเคราะห์เรื่องนี้เกี่ยวกับสังคมไทยว่าไง
ค่ะ คุณหมอของโรงพยาบาลรามาธิบดีของมหาวิทยาลัยมหิดลได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเสียชีวิต 50 ราย บาดเจ็บอีก 53 คน คุณพ่อของผู้ที่เกิดเหตุได้ยอมรับว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยไม่ชอบคนรักร่วมเพศ แล้วก็รู้สึกว่ามีความรังเกียจเลยก่อให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และแพทย์ยังได้บอกอีกว่าเกิดจากทัศนคติที่ไม่เคยรับการปลูกฝังทางเรื่องของเพศอย่างลึกซึ้ง ว่ามนุษย์มีความหลากหลายทางเพศ ดังนั้นเมื่อพบคนที่ไม่เหมือนกับตัวเอง จะทำให้รู้สึกว่าเกลียดชัง ทุกวันนี้ทางวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วค่ะว่า ความหลากหลายทางเพศเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะเลือกได้ว่าจะเป็นหรือว่าจะไม่เป็นเกย์ และแพทย์ยังได้บอกอีกว่าหากรู้สึกว่าไม่ชอบถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเป็นเรื่องที่ปกติแต่ถ้าหากรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็ยังหมกมุ่นอยากจะทำลายอันนี้ถือว่าเข้าข่ายว่าจะมีความผิดปกติทางจิตใจค่ะ เป็นแบบที่วิวคิดไว้เลยว่าเขาต้องมีการป่วยทางจิต
แต่บางครั้งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะ การป่วยทางจิตสมมุติเขาดันไปก่อเหตุแบบนี้แล้วเขาไม่ฆ่าตัวตายเนี่ยบางครั้งอันนี้ก็อาจจะเป็นลูโพ
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายให้คนผิดคราวนี้คนผิดทำอะไรผิดก็บอกว่าผ
อ๋อ อ๋อป่วยทางจิต
มป่วยทางจิต
เออก็พูดได้ใช่
มันก็น่าคิดเหมือนกัน
ค่ะอืม
นะครับฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้อง อย่าไปแคร์เรื่องเพศเยอะครับล่าสุดเนี่ยทางการแพทย์ได้มีการพิสูจน์แล้วสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะโตขึ้นมาแล้วก็มีความเชื่อที่บอกว่าลูกผู้ชายจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าอยู่ท่ามกลางสาวๆหรือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นทอมเพราะว่า
ค่ะ ผู้หญิงเยอะ เป็นทอม
พ่อแม่ชอบเอากางเกงยีนมาให้ใส่
ค่ะ
หมอบอกพวกนี้
ไม่เกี่ยวเลย
ไร้สาระนะฮะ
ใช่ไม่เกี่ยวกันเลย
คนมันเกิดมาจะเป็นก็เป็น
ก็เป็น
อย่างคุณเอาผู้ชายเนี่ยไปแต่งเป็นผู้หญิงพอเขาถึงจุดหนึ่งเขาก็จะชอบผู้หญิง
อ่ะ
หรือคุณเอาผู้หญิงไปใส่กางเกงยีนแล้วเขาเป็นผู้หญิงเขาก็อยากมีแฟนเป็นผู้ชายฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ
เขาก็เป็นผู้หญิงใช่
environment หรือว่าสภาพแวดล้อม ไม่มีเอฟเฟกต์
ค่ะ
กับ รสนิยมทางเพศเลย
อืม
คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนจะได้เข้าใจตรงนี้เพราะตรงนี้เนี่ย่
ใช
ทางการแพทย์ได้ยืนยันออกมาแล้ว
ใช่ว่าคนจะเป็นก็เป็นไม่ได้เกี่ยวว่าเลือกที่จะเป็นซะหน่อย
คือหน้าที่คุณในฐานะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือเขาจะเป็นอะไรก็ช่างครับคุณต้องสอนให้เขาเป็นคนดี
ค่ะ นี่
อันนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด
ปรบมือปรบมือ
ถูกต้อง
ตียุง
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าเห็นบอกว่ามีอาหารอะไรเกี่ยวกับสเปนอะไรของพี่อ่ะ
นักโภชนาการชื่อดังที่ดูแลการกินของนักกีฬาสเปน
อ่า
เขาบอกว่าฝีมือเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งแต่การกินให้ถูกวิธีเนี่ย จะสามารถทำให้คุณจากดีเป็นเยี่ยมจากเยี่ยมเป็นยอดเยี่ยม หรือว่าจะจากยอดเยี่ยมเป็นยอดแย่
อืม
ทั้งหมดอยู่ที่วิธีคุณเอาคนที่แข็งแรงที่สุดในโลก
ค่ะ
ไปกินส้มตำก่อนลงแข่งคุณก็แพ้เขา
ไปกินแบบผิดวิธี อืมนักกีฬาเราเนี่ยชอบมากนะส้มตำซ้อมเสร็จอ้าส้มตำข้าวเหนียว
ก็นี่ไงครับ ก็วิวก็ลองดูเหรียญโอลิมปิกกับเหรียญซีเกมส์ว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เขา กินหรือเปล่า
อืมอืมค่ะ
นะฮะถ้าบอกว่าฉันก็เป็นอย่างนี้ ก็โอเคครับ
อืม
แต่คุณก็คงจะไม่ต้องไปฝันไกลไปถึงระดับโลก
อืมต้องทานให้ได้ทุกอย่าง
คือกินมันกินได้แต่ไม่ใช่ไปกินก่อนแข่งหรือว่าหลังแข่งเข้าใจไหม
ค่ะ
คือมนุษย์มันกินได้หมดทุกอย่างแต่ก่อนแข่งมันต้องกินอะไรกินคาร์โบไฮเดรตถูกไหม
ใช
หลัง่จากจบก็ต้องกินเนื้อสัตว์กินคาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนเพื่อไปซ่อมแซม
เพื่อไปซ่อมแซมร่างกาย อื
คืออย่าไปเข้าใจผิดว่าส้มตำมันไม่ดีทุกประเภทมีอาหารเลวหมด
ใช
ฝรั่งก็มีเบอร์เกอร์ถูกไหม
่ โหอร่อย
เยอรมันก็มีขาหมูทอด
โอ้โหเนี่ยอร่อยมาก
อิตาเลียนก็มีขนมคือทุกประเทศมันมีอาหารดีอาหารเลวหมดเพียงแต่อ่ะก่อนลงแข่งอ่ะข้าวกับแกงจืดก็โอเคถูกไหม่
<laughs> อร่อยทุกอย่าง อืมใช ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็โอเค
ย่อยเร็ว
แต่ไม่ใช่ต้มยำเพราะเดี๋ยวเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ
คือทุกอย่างมันมีดีหมดอยู่ที่คุณประยุกต์ใช้แล้วก็คิดยังไงมากกว่า
ใช
ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงห่น้ามาดูนะครับกูรูผู้รู้ชาวสเปน
อยากดูอยากดู
I mean, water is the most important nutrient for sure, and he's doing it in the right way if he's drinking a lot.
A lot.
But what I say, for example, this shake after recovery is going to improve your recovery. If you are not taking that, you are not going to die.